สาเหตุที่ผู้หญิงเนี่ยหมดรักคุณ ข้อหนึ่ง friendly กับผู้หญิงอื่นมากเกินไปสาเหตุอันดับต้นๆเลยนะคะที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขา ลดความสนใจในตัวคุณลงแล้วก็หมดรักคุณไปในที่สุดนั่นเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยไปให้ความสนิทสนมกับผู้หญิงอื่นมากจนเกินไปอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณใช่ไหมคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทของเธอซึ่งการที่เธอแนะนำเพื่อนสนิทให้คุณได้รู้จักไม่ใช่ว่าคุณจะไปผูกมิตรสัมพันธ์มากจนเกินไปดูแลเพื่อนสนิทเธอเนี่ยมากจนแบบว่าโอเวอร์หรือว่าเกินไปเนี่ยทำให้เธอรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าการดูแลเอาใจใส่ธรรมดาแล้วเหมือนมีลับลมอะไรเคลือบแฝงอยู่การที่คุณเนี่ยดูแลผู้หญิงอื่นสนิทผู้หญิงอื่นมากกว่าเธอผู้หญิงเนี่ยเขาคิดนะคะว่าเอ้ยมันดูแปลกๆไหมซึ่งเธอควรจะดูแลฉันมากกว่าผู้หญิงอื่นไหมนี่แหละที่ทำให้เธอนะคะลดความสนใจในตัวคุณลุงและหมดรักคุณไปในที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะไม่รับผิดชอบต่อความผิดใครๆก็สามารถทำความผิดได้ใช่ไหมคะคุณเองก็เช่นเดียวกันก็สามารถทำผิดเองได้เช่นเดียวกันคุณนุชก็ทำผิดได้ใช่ไหมคะดังนั้นแล้วถ้าใครที่ทำผิดแล้วเนี่ยไม่รับผิดชอบต่อความผิดไม่ขอโทษเลยไม่ สารภาพว่าตัวเองทำผิดเนี่ยแปลว่าคนคนนั้นนะคะเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบนั่นเองสิ่งนี้แหละที่ทำให้ผู้หญิงนะคะลดความสนใจในตัวคุณลุงแล้วก็หมดรักคุณไปในที่สุดคุณทำผิดคุณเป็นผู้ชายนะคะคุณต้องกล้ารับผิดอย่างเช่นคุณอาจจะมาสายใช่ไหมคะหรือว่าคุณไม่ทำตามสัญญาคุณก็ขอโทษว่าเอ้ยต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ทำผิดอีกแล้วนะฉันจะทำตามสัญญาฉันจะมาตรงเวลาอะไรแบบนี้ซึ่งความผิดพลาดเนี่ยเราสามารถให้อภัยกันได้นะคะถ้าคุณเนี่ยไม่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ผู้ชายที่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ไม่รับผิดชอบต่อความผิดตัวเองแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะผู้หญิงรักคุณก็หมดรักคุณได้เช่นเดียวกันค่ะข้อสามไม่ให้เกียรติไม่เคารพข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยอยู่กับใครแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเธอจะรักมากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณเนี่ยไม่ให้เกียรติเธอไม่เคารพเธอเนี่ยเธอก็หมดรักคุณได้เช่นเดียวกันหนุ่มๆอย่าคิดว่าคุณถือไพ่เหนือมือนะคะสาวๆรักคุณมากเขาก็ตัดใจได้ง่ายเช่นเดียวกันอย่างเช่นคุณเนี่ยแบบ ไม่ให้เกียรติเธอพูดจาต่อว่าเธอต่อหน้าที่สาธารณะหรือแม้กระทั่งพูดจาตะโกนเอะอะโวยวายอะไรก็ตามเนี่ยให้คนอื่นเนี่ยได้รู้ว่าคุณสองคนเนี่ยทะเลาะกันคนที่ไม่ให้เกียรติคนที่ไม่เคารพใครจะอยู่ด้วยใช่ไหมคะคุณเองก็เช่นเดียวกันใช่ไหมหนุ่มๆถ้าคุณมีแฟนที่ไม่เคารพให้ไม่ให้เกียรติคุณเนี่ยพูดจาแบบหยาบๆกับคุณแล้วเนี่ยคุณก็ไม่อยากอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นแล้วถ้าคุณอยากให้แฟนสาวคุณเนี่ยยังคงรักคุณอยู่ก็จงให้เกียรติแฟนสาวซะและแฟนสาวคุณเขาก็จะให้เกียรติคุณเช่นเดียวกันค่ะข้อสี่ขาดการดูแลเอาใจใส่ต่อให้ สาวๆรักคุณมากเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าคุณขาดการดูแลเอาใจใส่เธอเนี่ย เธอก็หมดรักคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสาวๆโดยปกติแล้วจะดูแลเอาใจใส่หนุ่มๆใช่ไหมคะ เขาก็อยากให้แฟนหนุ่มดูแลเอาใจใส่เธอเช่นเดียวกัน ผู้ชายที่ไม่ดูแลเอาใจใส่ ไม่สื่อสาร มีอะไรไม่พูดไม่จา ไม่ชอบอะไรหรือว่าไม่ต้องการอะไรเนี่ย ไม่พูดไม่จาเนี่ย ผู้หญิงอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะ เธอต้องเดินจากลาคุณไปแน่นอน ดังนั้นแล้วอยากให้ความสัมพันธ์กระชับ อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยเหนียวแน่นนะคะ คุณต้องเอาใจใส่แฟนสาวคุณ เพราะปกติแล้วผู้หญิงก็ดูแลเอาใจใส่ผู้ชายอยู่แล้ว เธอปรารถนาให้แฟนหนุ่มดูแลเอาใจใส่เธอเช่นเดียวกัน มีอะไรก็พูดก็จะชอบหรือไม่ชอบอะไรก็บอกกันตรงๆนะคะ ซึ่งข้อนี้แหละจะทำให้รักกันได้อย่างยาวนานนะคะ และนี่ก็คือสี่สาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงนะคะ เขาหมดรักคุณ ลดความสนใจในคุณลุง แล้วก็เดินจากลาคุณไปในที่สุด หนุ่มๆลองเช็คดูนะคะว่าคุณเคยทำเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะคะ ถ้าทำก็ปรับปรุงแก้ไขก่อนที่คุณจะเสียผู้หญิงที่ดีแฟนที่ดีจากชีวิตคุณค่ะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ